สวัสดีครับ วันนี้ผม Bankruptcy นะครับ จะมาสรุป สิบ อันดับรถถังที่อันตรายที่สุดในโลกให้ได้รับชมกัน หากพูดถึงรถถังเราก็อาจจะนึกถึงรัฐประหาร เอ้ย ไม่ใช่ สงคราม ซึ่งรถถังนั้นจัดได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากที่สุดในภาคพื้นดิน วันนี้จึงได้รวบรวมข้อมูลมาให้ได้รับชมกันครับ หากพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ อันดับที่ สิบ T90 จากประเทศรัสเซีย T90 นั้นถูกผลิตและใช้ในประเทศรัสเซียเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่ามันจะด้อยกว่ารถถังรุ่นอื่นๆ แต่ด้วยประสิทธิภาพในการผลิตทำให้ต้นทุนในการผลิตต่ำมาก และเป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย T90 นั้นไม่เหมาะกับการโจมตีระยะไกลเนื่องจากความแม่นยำต่ำ ปัจจุบัน T90 ประจำการในรัสเซียประมาณ เจ็ดร้อย คัน อินเดีย หกร้อยยี่สิบ คัน แอลจีเรีย สามร้อยห้า คัน และอาเซอร์ไบจาน ยี่สิบ คัน ปัจจุบันได้มีการพัฒนา T90 ให้เป็น T90 เอ็ม เอส ซึ่งปรับปรุงระบบเกราะเครื่องยนต์ใหม่ และอัปเดตระบบการควบคุมการยิงให้แม่นยำมากขึ้น แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีความสามารถมากกว่า T90 แต่มันก็ยังไม่มีการผลิตที่แพร่หลายมากนัก อันดับที่ เก้า OPLOT M จากประเทศยูเครน หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ยูเครนได้พัฒนา T แปดสิบ ยู ดี ออกมาเป็น OPLOT M ซึ่งเจ้าตัวนี้ได้พัฒนาระบบเกราะที่ทนทานต่อแรงระเบิดมาพร้อมกับระบบอัตโนมัติ แต่ยังคงมีข้อด้อยในเรื่องของพิสัยในการยิงไกลที่ไม่ค่อยแม่นยำ เจ้าตัว OPLOT M ได้มีการติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ปืนกล สอง กระบอก เครื่องยิงลูกระเบิดควัน สิบสอง ท่อ ความเร็วในการเคลื่อนที่เฉลี่ย สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงแม้ว่ายูเครนจะเป็นผู้ผลิตแต่ก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในปัจจุบันในประเทศ เนื่องจากติดข้อจำกัดด้านเงินทุน มีเพียงประเทศไทยเท่านั้นที่ใช้รถถังตัวนี้อยู่ อันดับที่ แปด LECLERC จากประเทศฝรั่งเศส เจ้าตัวรถถังนี้ได้เข้ามาประจำการที่ประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง รถถังรุ่นนี้มีการออกแบบที่สวยงาม ซึ่งทำให้ประเทศอื่นนำโครงสร้างไปใช้กันอย่างต่อเนื่องและแพร่หลาย เกราะของมันนั้นถูกออกแบบมาจากวัสดุหลายชนิด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกัน รวมทั้งลดอันตรายจากอาวุธหนัก ในส่วนของป้อมปืนและหลังคาถูกออกแบบให้มีการทนทานต่อการยิงจากอาวุธหนักรถถังตัวนี้ได้ติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ใช้ทหารเพียง สาม นายเท่านั้น มาพร้อมกับระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติ สามารถโจมตีศัตรูที่เป็นเป้านิ่งและเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดี สามารถยิงเป้าหมายในรัศมี หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ถึง สอง กิโลเมตร ได้อย่างแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้ารถถังคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า โดยมีอยู่ที่ฝรั่งเศสถึง สี่ร้อยหก คัน อันดับที่ เจ็ด Type เก้าสิบ จากญี่ปุ่น Type เก้าสิบ ถูกพัฒนามาจาก มิตซูบิชิ ร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตรถถังรายใหญ่ในประเทศเยอรมัน มันถูกออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับ Black Panther สอง ซึ่งเจ้าตัว Type เก้าสิบ ถูกนำมาประจำการในกองกำลังป้องกันประเทศของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี หนึ่ง เก้าแปดเก้า และถือได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ซึ่งกองกำลังญี่ปุ่นต้องการใช้ Type เก้าสิบ ถึง หกร้อย คัน แต่เพราะราคาที่มันแพงมากทำให้สามารถสั่งมาประจำการได้เพียง สามร้อยสี่สิบ คันเท่านั้น ซึ่งรถถังตัวนี้มีการติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติใช้ทหารไม่เกิน สาม คน เนื่องจากไม่ต้องใช้คนโหลดกระสุน ในปี สองพันสิบสอง ญี่ปุ่นได้มีการพัฒนารถถัง Type สิบ ขึ้นมา ซึ่งมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงได้ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบากว่า ซึ่งจัดได้ว่าเป็นรถถังสาย support ได้เป็นอย่างดี อันดับที่ หก MERKAVA MK4 จากอิสราเอล MERKAVA นั้นเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดของประเทศอิสราเอล ซึ่งมันต่อยอดความสำเร็จมาจาก MERKAVA MK3 การออกแบบของรถถังตัวนี้ไม่เหมือนใคร เนื่องจากการวางเครื่องยนต์ไว้ข้างหน้า ซึ่งมันช่วยเพิ่มอัตราการอยู่รอดของทหารหากรถถังถูกโจมตีและน็อกระหว่างทาง MERKAVA MK4 นั้นเน้นไปทางการป้องกัน ซึ่งมันมีระบบการป้องกันจรวดและอาวุธหนักได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศ และป้องกันการโจมตีจากรถถังด้วยกันเองอีกด้วย ถังตัวนี้มีการติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งได้ปรับปรุงการควบคุมการยิงเพิ่มความแม่นยำและเพิ่มโอกาสในการยิงเฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำด้วย ปัจจุบันอิสราเอลประจำการ MERKAVA MK4 ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ คัน และยังมีออเดอร์ถูกสั่งผลิตเพิ่มอีก สามร้อย คันด้วย อันดับที่ ห้า ARMATA จากรัสเซีย รถถังคันนี้มีการออกแบบคล้าย T90 แต่ ARMATA มีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก เกราะของมันนั้นได้พัฒนาการออกแบบใหม่ ซึ่งทำจากเหล็กเซรามิก สามารถทนทานต่อแรงกระสุนและแรงระเบิดได้อย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีระบบการป้องกันที่ดีที่สุดในโลก ARMATA นั้นใช้ทหารประจำการเพียงแค่ สาม คน ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งให้ความแม่นยำมากกว่ารุ่นก่อนๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามารถโหลดกระสุนได้อัตโนมัติ จากการเปิดเผยสเปคของ ARMATA ทำให้ประเทศเยอรมนีและอเมริกาต้องตัดเกรดรถถังกันทั่วหน้า เพื่อออกแบบและพัฒนาให้สามารถป้องกันภัยคุกคามจากรถถังรัสเซียรุ่นนี้นี่เอง อันดับที่ สี่ Challenger ทู จากประเทศอังกฤษ เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่มีความสามารถรอบด้าน เจ้าตัว Challenger ทู ทำมาจากวัสดุพิเศษ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในโลก มันสามารถป้องกันอันตรายจากปืนที่เข้ามาได้โดยตรง สำหรับปืนที่ติดตั้งนั้นมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ไกลถึง ห้า กิโลเมตร ปัจจุบัน Challenger ทู ได้ทำสถิติสังหารเป้าหมายได้ไกลที่สุดในโลกอีกด้วย ถึงแม้ว่าเครื่องยนต์และความเร็วของมันจะเป็นรองรถถังคันอื่น แต่มันขึ้นชื่อเรื่องกลไกที่มีประสิทธิภาพและน่าไว้วางใจมากที่สุด ปัจจุบันประจำการอยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่ สาม มร้อยแปดสิบหก คันด้วยกัน รวมถึงประเทศโอมานก็ได้มีการสั่งนำเข้ารถถังคันนี้ สามสิบแปด คัน อันดับที่ สาม M วัน ABRAMS จากประเทศสหรัฐอเมริกา รถถังตัวนี้มีการพัฒนามาจาก เอ็ม วัน เอ ทู ซึ่งมีเทคโนโลยีและเกราะที่ทันสมัย จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความน่ากลัวที่สุดในโลก เกราะของมันนั้นถูกเสริมด้วยยูเรเนียม แต่ความแรงของปืนนั้นด้อยกว่า BLACK PANTHER ทู เอ เซเว่น และ K2 เนื่องจากมีการติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันยังเป็นรถถังที่จัดได้ว่าน่ากลัวอยู่ดี รถถังชนิดนี้ถูกประจำการในสหรัฐอย่างน้อย เก้าร้อย คัน มีแผนที่จะทำการผลิตถึงปี สองพันห้าสิบ เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม รถถังชนิดนี้ยังไม่ได้มีการขายไปยังประเทศอื่น แต่มันถูกส่งให้ประเทศคูเวต สองร้อยสิบแปด คัน และซาอุดิอาระเบีย สามร้อยเจ็ดสิบสาม คันด้วยกัน อันดับที่ สอง K2 Black Panther จากเกาหลีใต้ ปัจจุบันจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความทันสมัยมากที่สุดในโลก ซึ่งมันเป็นรถถังที่มีความทันสมัยมากกว่ารถถังจีนและประเทศอื่นๆ นอกจากนี้ยังเป็นรถถังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกด้วย ขณะนี้ K2 Black Panther ได้เข้าประจำการในกองทัพเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และในปี สองพันสิบเจ็ด มีรถถังอย่างน้อย หนึ่งร้อย คันที่ได้ถูกส่งมอบไปแล้ว เกาหลีใต้เองยังต้องการอย่างน้อยอีก สามร้อย คันเพื่อเข้ามาประจำการแทนที่รถ เค วัน รุ่นเก่านั่นเอง เกราะของรถถังรุ่นนี้ถูกผลิตจากวัสดุที่ไม่เปิดเผยว่าทำมาจากชนิดใด แต่มันสามารถทนทานแรงระเบิดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้จุดเด่นของเจ้า K2 Black Panther คือมีน้ำหนักเบาสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว มีระบบการป้องกันที่ทันสมัยเพิ่มอัตราการอยู่รอดในสนามรบได้เป็นอย่างดี K2 Black Panther ติดตั้งปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และมีการควบคุมที่แม่นยำ และสามารถยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำได้อีกด้วย อันดับที่หนึ่ง Leopard ทู เอ เซเว่น ไอเสือดาวจากเยอรมัน รถถังรุ่นนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่พัฒนามาจาก Leopard ทู ซึ่งเป็นการเสริมเกราะและพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยมากขึ้น เจ้าตัว Leopard ทู เอ เซเว่น สามารถป้องกันอาวุธในสนามรบได้เป็นอย่างดี ทั้งการรบในรูปแบบเก่าและรูปแบบใหม่ เมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นๆ เจ้ารถถังคันนี้มีการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำมาก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า แม้ว่าน้ำหนักของมันจะเพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเก่า แต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการปรับปรุงระบบการกันกระเทือน และสามารถลุยในสนามรบได้เหมือนกับ Leopard ทู ซีรีส์รุ่นอื่นๆ รถถังคันนี้ได้ประจำการในเยอรมันตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และมีแผนที่จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คันในอนาคต นอกจากนี้ประเทศกาตาร์และซาอุดิอาระเบียก็ได้มีการซื้อรถถังรุ่นนี้มาประจำการในประเทศอีกด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ สิบ รถถังที่มีความอันตรายที่สุดในโลก หากทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถถังสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ